ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง เป็นตำบลที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดระนอง ประจำปี 2564
เมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุข
ประวัติความเป็นมาตำบลกำพวน เดิมเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอกะเปอร์ และยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2550 คำว่ากำพวนเป็นชื่อหวายชนิดหนึ่ง ซึ่งมีมากในพื้นที่แห่งนี้ จึงมีการเรียกขานกันต่อๆมาว่า บ้านกำพวน และเป็นตำบลกำพวนในปัจจุบัน มีทั้งหมด 7 หมู่บ้าน จำนวนประชากร ปัจจุบันจำนวนประชากรในพื้นที่ที่อาศัยอยู่จริง มีทั้งหมด 1,313 ครัวเรือน 4,030 คน แยกเป็นประชากรชาย 1,993 คน หญิง
น้อยคือซากเรือญี่ปุ่นออกจากละอุ่นแล้วมาดูนกที่นั่น
2,037คน วัฒนธรรมประเพณี อัตลักษณ์ของตำบลกำพวน คือการบริหารจัดการตนเอง ธรรมชาติหลากหลายและงดงาม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม 80%และอีก20%นับถือศาสนาพุทธ มีวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคม และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชน รู้รักสามัคคี เศรษฐกิจชุมชนกลุ่มองค์กรในตำบล คนในตำบลกำพวนมีอาชีพที่หลากหลาย ได้แก่ เกษตรกรรม การทำประมงพื้นบ้าน การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และการปศุสัตว์ กลุ่มองค์กรต่างๆ ที่มีความสำคัญในตำบลได้แก่ กลุ่มโอท็อป เช่น กลุ่มสตรีสัมพันธ์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายมุสลิม กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร กลุ่มสัมมาชีพที่หลากหลาย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวนถึง 20 กลุ่ม ผลิตภัณฑ์เด่นในชุมชนได้แก่ กะปิ อาหารทะเลแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากผ้า การท่องเที่ยวในชุมชน ตำบลกำพวนมีการจัดการชุมชนโดยชุมชนเส้นทางท่องเที่ยว แหล่งธรรมชาติที่หลากหลาย เช่น ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติ เช่น เกาะกำเล็ก เกาะกำใหญ่ เกาะล้าน หาดประพาส หาดทะเลนอกและน้ำตกต่างๆ ตำบลกำพวนมีสถานที่ที่ใช้ในการดำเนินการพัฒนาด้านสารสนเทศคือ อาคารกศน.ตำบลกำพวน ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน และบุคคลภายนอก ได้มาศึกษาและเรียนรู้ มีการรวบรวมข้อมูลต่างๆของตำบลและหมู่บ้าน เป็นแหล่งประชุมและอบรม ตำบลมีคณะทำงานในการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยีในการสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาตำบลสารสนเทศได้แก่ ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทีวี เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องโปรเจคเตอร์ ตู้ลำโพงเป็นต้น และที่สำคัญคือการปรับปรุงทบทวนแผนพัฒนาตำบล เป็นประจำทุกปี ให้หมู่บ้านและหน่วยงานต่างๆ องค์กรต่างๆ ใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมและการดำเนินงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลกำพวน เป็นเป้าหมายของตำบลจากการใช้เวทีประชาคมบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล และคณะทำงานตำบลสารสนเทศ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนทั้ง 7 หมู่บ้าน ผ่านโปรแกรม Community Radar Diagram หรือ CIA และเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างปี 2561 ถึง 2562 ผ่านกระบวนการเรียนรู้ของคณะทำงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ และถ่ายทอดสู่ชุมชน ตลอดจนการจัดทำสารสนเทศตำบล โดยการวาดขอบเขตหมู่บ้าน การปักหมุดสถานที่สำคัญ และการจัดทำเส้นทางการท่องเที่ยวของชุมชน ผ่านการประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทาง กระบวนการมีส่วนร่วม กิจกรรมทุกกิจกรรมผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนทุกกระบวนการ โดยเฉพาะการวางอนาคตของหมู่บ้าน ด้วยการร่วมเวทีประชาคม การทบทวนแผนชุมชนของหมู่บ้าน จัดลำดับความสำคัญของโครงการ และสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อแสวงหางบประมาณมาสนับสนุนต่อยอดเป็นระยะ อาทิเช่น โครงการกองทุนสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วม การนำไปใช้ประโยชน์และการให้บริการผลการวิเคราะห์ระดับคุณภาพชีวิต Community Radar Analysis ซึ่งได้นำเอาข้อมูลกชช 2 ค และจปฐ.มาวิเคราะห์ร่วมกัน ให้เป็นไปตามเกณฑ์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง 5 ด้าน จะเห็นได้ว่าตำบลกำพวนมีปัญหาอันดับแรกคือ ด้านการจัดการความเสี่ยง และอันดับ 2 และ 3 คือการบริหารจัดการชุมชน และปัญหาความยากจนตามลำดับ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ตำบลมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หลายช่องทางได้แก่ สื่อสังคมออนไลน์ Facebook LINE YouTube เว็บไซต์ตำบล วีดิทัศน์ ประชาสัมพันธ์ตำบล แหล่งท่องเที่ยวตลอดจนแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ตำบลกำพวนได้นำหลักการแนวทางการพัฒนาการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ ชุมชนได้รับรางวัลการันตีมากมาย สมกับวิสัยทัศน์ เมืองท่องเที่ยวนวัตวิถี เศรษฐกิจชุมชนมั่งมี สังคมดีชีวีมีสุข ตลอดจนการใช้สื่อสังคมออนไลน์ มาสร้างกลไกการพัฒนา สื่อสารผลการพัฒนา สร้างสรรค์ผลงานให้เกิดขึ้นมากมายเป็นที่ประจักษ์ จนได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบ ด้านการใช้สารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตดีเด่น ประจำปี 2564 ขานรับบูรณาการประชารัฐ ขับเคลื่อนจังหวัดระนอง เมืองแห่งทรัพยากรที่หลากหลาย ตำบลแห่งการเรียนรู้ ตำบลสมาร์ท ตำบลท่องเที่ยว ตำบลแห่งสุขภาวะที่ดี ที่นี่กำพวน